วิสัยทัศน์ได้แก่ ชุมชนอยู่ดี คนมีสุข สิ่งแวดล้อมน่าอยู่ เคียงคู่วัฒนธรรม เกษตรกรรมนำชีวิต ประชาชนส่วนใหญ่ในตำบลโพหักเกือบทุกครัวเรือน ประกอบอาชีพเลี้ยงกุ้ง และมีรายได้ส่วนใหญ่มาจากการทำธุรกิจเกี่ยวกับกุ้ง ในขณะเดียวกัน ประชาชนในตำบลโพหักบางส่วนยังประกอบอาชีพเพาะพันธุ์มะพร้าวหรือเกษตรกร และนอกเหนือจากอาชีพที่ได้กล่าวมานั้น ประชาชนในชุมชนโพหักยังประกอบอาชีพเป็นพนักงานโรงงานในบริเวณรอบๆชุมชน อาชีพข้าราชการ หรือทำงานในหน่วยงานราชการ และยังนิยมประกอบอาชีพอิสระอีกด้วย ป้ามาลี ขนมหม้อแกงโพหัก ขนมหม้อแกงที่หาทานได้เฉพาะฤดูหนาว ใช้การอบด้วยกาบมะพร้าว เพื่อเพิ่มความหอมที่เป็นเอกลักษณ์เฉพาะของชุมชนโพหัก ร้านชูชกยิ้ม เป็นอีกหนึ่งสถานที่ขึ้นชื่อของตำบลโพหัก เมนูแนะนำของทางร้านได้แก่กุ้งอบซอส เรียกได้ว่าถ้ามาถึงชุมชนโพหักพลาดไม่ได้ที่ต้องมาลองชิมกันค่ะ วัดใหญ่โพหัก เป็นโบราณสถานที่เก่าแก่ของชุมชนโพหัก มีทั้งอุโบสถที่สวยงามและเก่าแก่ เป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจของคนในชุมชน และยังเป็นสถานที่ท่องเที่ยวแก่ผู้ที่มาเยี่ยมเยือนได้อีกด้วย วัดทับโพธิ์ทอง ภายในวัดมีแบบโบสถ์ที่หาได้ยาก ชั้นบนใช้ประโยชน์ในการสัมผัสกรรมของพระสงฆ์ ชั้นล่างใช้เป็นสถานที่ปฏิบัติธรรม ตั้งอยู่บนเกาะกลางน้ำท่ามกลางธรรมชาติอันร่มรื่น ประเพณีของตำบลโพหักคือ ประเพณีแข่งเรือยาวประจำปี ซึ่งจะจัดขึ้นในช่วงอาทิตย์แรกหลังจากวันออกพรรษา